สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับผม เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะเปลี่ยนบรรยากาศครับผมครับ เห็นหน้าเห็นตาจังหน่อยครับพี่น้องครับเพราะว่าเป็นคลิป นำเสนอเองครับพี่น้องเนาะครับผมบ่ได้สัมภาษณ์พร้อมครับแล้วก็ ครับเป็นสูตรเก่ามาเชียร์เองแหละครับผมครับสูตรร้อยมาลัยครับผมแม่บางบัวทองเพิ่นก็ สอนให้ตั้งแต่ปี ปีนี้ครับพี่น้องเนาะบ่ทันได้สิ้นปีอ่าสอนให้ตั้งแต่ ต้นปีมาเรื่อยๆครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณ แม่บางบัวทองนะครับผมครับ เพิ่นกับอ่ามาช่วงหนึ่งครับพี่น้องเนาะถือว่าที่เพิ่นมาก็ถือว่าเป็นกระแสดังคือกันก็คือเลขของ สูตรพม่าครับพี่น้องเนาะสูตรพม่าครับผม นั่นก็คืออ่าบ่ได้ตามแล้วครับผมสูตรพม่าครับแม่ก็เลยสอนสูตรลอยมาไล่ให้เก่ามาเชียร์ครับผมครับก็ถือว่า เดินดีมาต่อเนื่องแล้วครับผมครับ เพิ่นกับผ้าเบิ้ง จุดที่เบิ้งพร้อมครับพี่น้องเนาะแล้วก็มีจุดสังเกตที่เก่ามาเชียร์คนพบเองก็มีครับผม อย่างเช่นเลขเด่นบนนะครับพี่น้อง เลขเด่นบนนี่เก่ามาเชียร์กับ คนพบเองครับผม ส่วนเลขติดบนราง แม่เป็นคนบอกให้เบิ้งนะครับผมจุดนั้น คือจุดแถวที่สามนะครับผมครับ งวดว่าหันก็ถือว่ามาครับพี่น้องเนาะสองกับเก้าครับผมเลขติดบนล่างเข้าที่สองครับลงล่างแล้วก็ เลขบนเลขเด่นบนที่เก่ามาเชียร์ คนพบครับผมกับเข้าที่สามเด้อครับผมเข้าที่สามครับพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้กับไปเบิ่งน้ำกันได้อครับผม โครงสร้างเลขสูตรลอยมาไล่ครับผมเลขติดบนล่างครับพี่น้องแล้วก็เลขเด่นบนครับ จังใดกับเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็น งวดแรกของปีหกแปดครับผม อาจจะมี การ เปลี่ยนแปลงบ่ครับผมหรือว่าสูตรยังเดินยังไหลต่อไปครับพี่น้องเนาะครับก็ลองเบิ่งเป็นแนวทางเป็นข้อมูลไว้ก่อนได้ครับผม เอา ก็เช่นเคยครับพี่น้องชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ครับผม ครับไป รับชมรับฟังแนวทางตัวเลข สูตรร้อยมาลัยครับผมเลขเด่นบน เลขติดบนล่างกับเก่ามาเชียร์กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม นี่คือสูตรมัดลอยมาลัย งวดที่ผ่านมาได้ครับผมงวดวันที่สิบหกที่ผ่านมาครับผมเนาะ ครับพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านก็คงจะเฮ็ดเป็นแล้วครับผมครับ ถ้าว่างๆเด้อครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งเรื่อยๆครับผม สังเกตเบิ่งว่าเลขมาจังไดครับพี่น้องเนาะลองเฮ็ดย้อนไปสัก สามสี่ งวดก็ได้ครับผม ครับ ที่ให้แม่บางบัวทองเพิ่นสอนก็คือให้เบิ่งแถวนี้แหละครับผมแถวที่สามลงมาครับพี่น้องเนาะครับผม ก็จะ ได้เลขเด่นสามตัวครับผมเผอิญว่างวดว่างหันเก้า ซ้ำกันครับพี่น้องเนาะก็เลยดึงมาแค่สองกับเก้า เลขติดบนล่างเข้าที่สองเด้อครับผมงวดว่างหัน แล้วก็เลขเด่นบนครับพี่น้องเนาะ สองสามสี่นี่เข้าที่สามครับผมเข้าที่สาม ครับเอาไปเบิ้งน้ำกันเลยครับพี่น้อง งวดนี้ครับผม นี่ครับ งวดวันที่สองมกราคม หกสิบแปดครับ อ่า ได้ เด่นบนรางเออเลขติดบนรางครับผมคือ หนึ่งเก้าสามเด้อครับผม หนึ่งเก้าสาม ต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะ พอดีงวดนี้เลขบ่ชนกันครับผมงวดว่าหันชนเก่าก็เลยเอามาสองกับเก้า งวดนี้ก็ปกติก็ได้สามตัวแบบนี้แหละครับผม ได้หนึ่งเก้าสามเด้อครับพี่น้อง ไปได้ทั้งบนทั้งล่างครับผม ตัวนี้ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง ครับ เป็นเลขติดบนล่างครับผม เอาแคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องเนาะชุดนี้แคปหน้าจอไว้ ครับ แล้วก็มาที่ เลข เด่นบนกับ เลขติดบนล่างสรุปให้เบิ่งในคลิปนี้ครับผมบัดนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง เลขเด่นบน เก้ามาเชียร์ครับผม ครับงวดบางหันก็คือสอง สาม สี่ครับพี่น้องเนาะ เข้าที่สามเด้อครับผม ครับ สองลงล่างก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ครับพี่น้องเนาะ ครับเลขชุดนี้แตะกอนนี่ก็ใส่ว่าเป็นเลข เด่นบนล่างก็เลยเปลี่ยนเป็นบนครับผมเพราะว่าถือว่ามาบนดูครับผมครับจะเลยแยกให้พี่น้อง เอฟ ซี เลย งวดนี้ได้ เจ็ด แปด เก้าเด้อครับพี่น้อง เด่นบนเจ็ด แปด เก้าครับผม บนอย่างเดียวครับพี่น้องเนาะเจ็ด แปด เก้า ถ้าลงล่างก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ไปครับ ส่วนเลขติดบนล่างครับผม ก็คือ หนึ่งเก้าสามครับผมหนึ่งเก้าสาม ครับ จะเห็นว่า ว่าหันส้นสองด้วยครับผม งวดนี้ส้นส้นเก่า มันสีลงล่างคือยังว่าหันครับผม อันนี้ก็เป็นเพียง อ่า จุดสังเกตครับพี่น้องเนาะแต่ว่าก็บ่ได้ อ่าเบิ่งไปยาวๆครับผมเพราะว่าบางงวดก็บ่ได้ ชนกันแบบนี้ครับผมพอดี เห็นพร้อมกับพี่น้องแล้วครับผมว่า ว่าบางหันชนสองนี่ครับ เลขออกสองหนึ่งลางครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ ชนเก้าครับผม ครับ เก้าอาจจะ ถ่ายอยู่ล่างก็ได้เด้อครับพี่น้องบ่แน่คือกันได้อครับผม เก้าอาจจะรออยู่ข้างล่างก็ได้เด้อครับผมอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวครับพี่น้องเนาะ ครับ นี่ครับผมแคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้อง นี่ครับผม สุดร้อยมาลัยครับ แคปหน้าจอไว้ไว้พิจารณาเบิ้งครับพี่น้องเนาะตัวเด่น เอาครับพี่น้องครับผมกะได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะครับผม พิจารณาเบิ้งเด้อครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่รอคอยครับผมต้องขอขอบพระคุณครับผมที่ติดตามแนวทางตัวเลขกับเก่ามาเชียร์ครับผมแล้วก็อีกหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมานำเสนอเด้อครับผมครับถือว่ากับ ตัวเด่นหรือว่าหลายๆเซียนก็ถือว่าเขาดีครับพี่น้องเนาะเลขเด่นของเก่ามาเชียร์ครับผม หลายท่านหลายสำนักก็ถือว่าอ่าแม่นอยู่เด้อครับผมบ่ว่าจะเป็นเลขเด่นของ พ่อบันดงเนี่ยก็แม่นครับพี่น้องเนาะ ปู่เลขล่างครับเอาโทษที่ครับผมปู่บันดุงครับ พ่อหลองครับ อีกหลายๆเซียนครับผมที่พอได้กล่าวถึงนี่ครับจังใดก็อย่าเผลอครับพี่น้องเนาะอีกหลายๆเซียนนะครับผมที่เขาไม่ใช่บ่กล่าวถึงนี่ก็ถือว่า เด็ดๆทั้งนั้นครับพี่น้องเนาะครับผม ถึงเพิ่นมาใหม่ก็มีครับผมอ่าผู้อยู่อ่า ก่อนๆเนี่ยครับผมถือว่าเป็นเซียนที่ อ่ามี บุญคุณครับผมต่อเก่ามาเชียร์เลยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผมครับจังใดก็ขอให้ งวดนี้ครับพี่น้องเนาะ อ่าท่านเหล่านั้นครับผมมีแนวทางเด็ดๆดังๆมา นำเสนอให้ พี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ครับผมได้โชคได้ลาภไปนำกัน ตอนรับปีใหม่ครับผม เอาท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมมีโชคมีลาภไปนำกันครับพี่น้องเนาะคลิปนี้เป็นเลขเด่นเก้ามาเชียร์ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ